ถึงแล้วทุกคน
จะไปโลกไปจะไปลงก่อสร้างเรือ
งานพระสมุทรเจดีย์ปากน้ำพร้อม โอ้ย อย่าหาทำ
แรกหาสุดแล้วนะ
ใจจะวาย น่ารักน่ารัก สงสัยลูกโป่งเขาสักยันไว้นะคะทุกคน ไม่เข้าเลย อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ แรงลองนะคะทุกคนร้อนร้อนอ่ะ ไหวไหมพี่เชาไหวไหม
ใกล้แล้ว
ค่ะได้แล้วนะคะตอนนี้ตัดฟรีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มาเดินกับพี่ชายนะคะ พี่เชาเชานะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นช่างช่างภาพนะคะ
ช่าง
แล้วก็ช่างกล้องด้วยนะ
ช่างพานนะครับ
โอเค ไปโลดไปโลด เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือข้ามฟากนะคะ ไปฝั่งวัดพระสมุทรเจดีย์นะคะเขาเรียกวัดพระสมุทรเจดีย์ไหมพี่ โอเคไปค่ะ ก่อนอื่นเราต้องฝ่าผู้คนไปก่อนนะคะดูดิ งานเขาใหญ่มากนะทุกคน เดินวันนี้แบบ ต้องเดินยังไงให้หมดให้ทั่วงานเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่ตรงท่าเรือแล้วนะคะทุกคน มาตอนแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินนะคะทุกคนสวยมาก ค่าตั๋ว นั่งเรือนะคะแปดบาทต่อคนนะคะทุกคน ได้แล้ว อ่า
ขวา ไม่มีเสากั้น
เดินตรงตามกำแพงไปเลยนะครับ แล้วไปเข้าที่ประตูด้านทิศตะวันออก นะอย่าลัดเข้ามาทางด้านหน้าพระวิหารนะครับเพราะว่า แถวกันมาแต่ไม่ได้ปิดทองนะครับพยายามที่จะไปทางด้านเจดีย์ ให้เดินไปตามทางกำแพงนะครับกำแพงรั้วดีไหม
ถึงแล้วทุกคน
เดี๋ยวไฟธูปไฟเทียนจะไปโดนคนข้างเคียง
งานพระสมุทรเจดีย์ปากน้ำจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
บ้างครับ มีด้านขวาเออด้าน หยิบเลยพี่น้องไม่ต้องลังเลใจ ใส่ตู้กันไปครับจะทำ
สายสูงก็มีองค์พระด้วย รุ่นที่แรงธรรมชัย หนึ่งร้อยบาทก็มอบให้กับหนึ่งท่านและหนึ่งองค์
ตัดหาที่วางรองเท้ากันไว้
สวยมากๆ
ไม่แน่นะจ๊ะ
ใช่
พี่น้องไม่ได้ดอกไม้เลยเราไปจุดเทียน
พี่ชาย ใช่อันนี้ เขาก็จะมีแบบว่าแผ่นทองคำเปลวนะคะ ให้ให้เราเอามาติดนะคะ รอบๆพระเจดีย์นะคะ คนเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ชนชน ข้างบนก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจข้างล่างต่อกันดีกว่านะคะ
ใครที่จะไหว้ ตามใจตู้แล้วหยุดเลยครับ
ไหนมีบ้านผีสิงด้วยเหรอ เข้าไหม
หน้าอะไรอ่ะ
เข้าบ้านผีสิง
ใช่ปะใช่ว่ะ
เข้า
ตามตามสบาย
เข้าไหมล่ะ
ไอ้นี่ น่ากลัวเดี๋ยวก็มีอะไรนะ
มีบ้านผีสิงด้วยทุกคน
กระสือ เงียบ
อันนี้คือต้องพูดดังๆเพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มา
ฮันเตอร์ สี่สิบบาท ใครนำ
พร้อม
นำไปเลย ตอนแต่เริ่มเลยนะ ไม่นำไม่นำเหรอ
พี่เช้า ว้าย อะไรคนปะเนี่ยคนปะเนี่ย เอาดีๆหุ่นหรือคน อันนี้หุ่นอันนี้หุ่น โอ้
ใครเปิดไฟ
อย่าหาทำอีกนะ โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย
นี่ก็ห้อยเลยวะ
อย่าหาทำ
ช็อตแรกหาสุดแล้วนะ
ใจจะวาย
วิ่งกัน มายังไงล่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ถ่ายได้ปะ
ตั้งสติก่อนนะตา
อันนี้หากว่า นี่มันแค่ แล้วรองเท้ามาก่อนเลย
ไปเถอะไปเถอะ แล้วก็จะมีแบบ เป็นแบบว่าพวกของกินนะคะ แต่ว่าของกินก็อาจจะไม่เยอะไม่เยอะมากเหมือนอีกฝั่งหนึ่ง แต่ที่แบบ น่ามาเล่นก็คือบ้านผีสิงนะคะทุกคน <laughs> มางานวัดต้องเข้าบ้านผีสิงนะทุกคน
รองเท้าลงไปถอดใส่ตะกร้าไว้นะครับ
ไม่งั้นมาไม่ถึงนะ
เดินลงแล้วจะมีตะกร้าทั้งซ้ายและขวา
ไป ไปเดี๋ยวเราไป
ถอดรองเท้าใส่ตะกร้ากันไว้ครับ
ไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาคนไปดูของกินนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อย่าถอดเท้าข้างบนนะครับอย่าถอดเท้าข้างบน
มีบัตรมีตั๋วแล้วขึ้นเลยจ้า นะคะ ดูรอบนี้ไม่ต้องรอรอบหน้านะคะ
โอเค ได้ค่ะ บ๊ายบายหน่อยได้ไหมคะ อันนี้ไปลง YouTube นะคะ น่ากลัว อุ้ยอุ้ยมีไวกิ้งด้วยพี่ชาย
รอบนี้นะคะคนมากคนน้อยก็ขี่นะคะมอเตอร์ไซค์ใส่ถังนะคะ
ไวกิ้งไหม
เราจับสายจะเป็นรอบ
เอาเลย เดี๋ยวพี่ยืนถ่ายอยู่ข้างล่าง
การ จับรองหัวแล้วขึ้นเลยค่ะ
เราไปอะไรก่อนดี
คนมากคนน้อยก็ขี่นะคะ
เราต้องไปที่น่ากลัวสุดก่อนก็คือไวกิ้ง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย
พี่คิดว่าน้องจะเล่นไหม
เราไปเราไปป้อนนมก่อนดีกว่า
มาเร็วลูกมา
อะไรนะ
เราไปป้อนนม
สาวน้อยปลาได้ค่ะ
เฮ้ยนะ
ชอบเป้าไหนปลาได้เลยค่ะ นะคะตกทุกเป้าเอออย่าไปมองนกอย่าไปมองนมมันสองนาทีสุดท้าย นะคะสองนาที โต๊ะจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วยังว่างเลยค่ะ
ไปป้อนเถอะ
ซื้อบัตรที่ตั๋วด้านหน้านะคะสองนาที ดูรอบนี้ไม่ต้องรอรอบหน้า เนี่ยพี่ใหญ่ต้องออกประตูหลัง
น่ารักน่ารัก
โอ้ยตายตาย
โอ้โห
โอ้ยกินขวดแล้ว อ๋อตัวนี้ล่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
อาบัตรตั๋วคนละใบสองนาทีแล้วค่ะอาส นาทีสุดท้ายนะคะ สองนาทีแล้วค่ะเร็วแบบ ดูรอบนี้เลยค่ะ อ่ะขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย การศึกษาเป็นความรู้ อ่ะดูรอบนี้เลยค่ะ อ่ะรอบนี้เป็นรอบใหม่ๆเลยค่ะรอบนี้เป็นรอบใหม่ๆนะคะคนมากคนน้อยก็สี่
เราขึ้นมาดูรถไต่ถังนะคะทุกคน
อยากถ่ายหรืออยากจะที่เอาละ อยากถ่ายครับถ้าฝั่งประตูหลังมีที่อยู่นัตทีนะครับพนักงานเก็บบัตรเก็บตั๋ว
เริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้ว
ภาพนี้ที่มาทางแขนของน้องยกนะครับจะได้แสดงเลย จองบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับอยากถ่ายอยาก
ข้างในกันเลยอ่ารอบต่อไปค่ะ
กระบะมาแล้วกระบะมาแล้ว
รอบต่อไปค่ะปลาได้จากแม่สาวน้อยนะคะ อ่าซื้อบัตร
นี่มัดคลุมผมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลุมผมก็เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปแน่นๆนะน้อง เอาไหน
กุญแจอยู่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 เก็บก่อนเก็บก่อนแล้วเก็บก่อน
เครื่องเล่นเยอะมากนะคะทุกคน มีแบบว่า ตั้งแต่แบบ basic basic นะคะ แล้วก็แบบหวาดเสียวขึ้นไปเลยนะ
รอบใหม่หน้าสนามมีบัตรตัวนะคะเล่นในทุกเพศทุกวัยหนุ่มหล่อสาวสวยได้หน้าไม่ต้องเขินไม่ต้องอายยินดีต้อนรับทุกคนท่าน
ลูกเดียวหนึ่งร้อย ลูกไม่เป็นตัว
ร้อยหนึ่งเจ็ดดอก
ใช่ที่ให้ลอง ไม่ใช่มาได้กับผม
จ้ะ เส้นน้ำเงิน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบครับเอื้อมไปก่อนเอื้อมไปก่อนเดี๋ยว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 
เลี้ยงค่าดอกร้อยข้างหลังแก
เดี๋ยวบอกว่าอย่าเอื้อม
สามดอกห้าสิบค่ะมีรางวัลทุกดอกค่ะแต่กี่ดอก
ฟังก่อนฟังก่อนลูกเดียวได้เลยให้ลูกละตัว
ดอกละเจ็ดใช่ไหม
อ่า
สามดอกห้าสิบค่ะมีรางวัลทุกดอกแต่กี่ดอกก็ได้รางวัล
ชูบอวัฒนเอาไปให้ลูกละตัวครับผมได้นะฮะลูกละตัวใจตัวใหญ่
<laughs> สาม
ตัวใหญ่รางวัลใหญ่พี่ได้นะครับผม
ห้าสิบบาทนะคะมีรางวัลทุกดอก
สงสัยลูกโป่งเขาสักยันไว้นะคะทุกคน
ตัวแต่
แต่กี่ดอกก็
<laughs> ไม่
ตัวใหญ่
ได้รางวัลยาง
เข้า
เลย
มาได้ได้เลย
เลย
เขาให้สี่มุมใน
ตอนนี้เรามาเดินหาของกินแล้วนะคะทุกคน
ได้ได้ สี่มุมในยิงได้ถ้าไม่ยิงสี่มุมเมืองข้างๆถ้าไม่ยิงที่หลังเขา ทีมคนเดียวให้สองตัวใหญ่ทีมตัวกันได้ตัวใหญ่คนละตัว
เจอของโปรดทุกคน
สองคนนะได้ตัวใหญ่คนละตัว คนละตัวใหญ่แต่ตัวเล็กก็หมดนะ ชัดเจนนะพี่
จ่ายตังค์เท่าเดิมพี่ราคาเท่าเดิมครับพวกทางเอาเครื่องไฟฟ้าไปสองเครื่องนะครับอ่า
เอานี้แหละ ได้แล้วทุกคน
หมายเลขยี่สิบห้าอยู่ระหว่างยี่สิบห้า
จอยมาดูก่อน
อ่ะระวังหนึ่งลูกครับเก้า
ก็เทียบขนาดนิ้วกับมือ
สิบเก้า
ดูอันนี้
สิบเก้ายี่สิบ
อืม
สองเลขสองถ้วยแล้วครับ
อืม
อ่ะล้วงหนึ่งลูกครับ
มันไม่ได้กรอบหรอมันแบบ
อร่อย
หมายเลขช่องต่อ
หนึบ
มันมัน
ไปนะครับล้วงขึ้นมาครับได้หมายเลขสิบเอ็ด
มันมันอร่อย
อ่ะมีตัวเดียวเหรอ
ตัว
สิบเอ็ด
เวอร์
สิบเอ็ดอยู่ระหว่างสิบเอ็ดอยู่เท่าไหร่นะครับ
อือหือ
อ่ะล้วงครับ
ที่ไม่อยากประกันเราขายแฟรนไชส์ให้กับท่าน นกครับ นกกระทาหันรังสิตเจ้าแรกเจ้าเดียว ซอยสุวิทัศน์เพียงแรกเจ้าเดียว
ตัวหนึ่ง
ที่ท้าให้คุณลองถึงรสชาติและประโยชน์ทางโภชนาการสูงโคเลสเตอรอลน้อย และนี่คือเสริมความอร่อยให้คุณลองกลิ่นหอมเครื่องหมักเครื่องเทศเฉพาะสูตร
โอ้ my god ขอ มันคืออะไรอ่ะอยากเห็นเป็น
อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ
อยากเห็นเป็นตัว
น้ำจิ้มรสเด็ดเนื้อนุ่มกรอบนอก
จะเอาแบบสับแบบสับ
ฉีกเลย
แล้วโอ๊ยเดี๋ยวนะเราต้องรอแบบนี้ เอาเป็นขาก่อน
นกกระทา
นี่นะ
อันนี้คือส่วนไหน
ส่วนขาเขาพิเศษใส่
ไลค์ รัวๆให้กับเรานกกระทาหันรังสิต
อืมอร่อย
อร่อย
และใครที่สนใจจะนำไปทำ
อร่อย อุ้ย เดี๋ยวพี่จะเดิน คนเริ่มเยอะขึ้นทุกทีทุกทีนะทุกคน
หมายเลขสิบห้าครับเบอร์สิบห้าครับมี แล้ววางครับที่เบอร์สิบห้า
จากจุดด้านนี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวหนูถ่ายรีวิวลง YouTube ให้นะคะ เดี๋ยวจะตามไปดูนะคะ BEW STORY นะคะ เต้าหู้นะคะ
อ่า ก็เอ็นหมู
เอ็นหมูคืออันไหน
อืมอันนี้ นั่นแหละแล้วน้องบิวอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก อันไหน
สองไม้เนี่ย
อีกอีกไม้หนึ่ง อันนี้เนาะ
มันแปลกๆ อ่า ดีมากรสชาติ
มาก
ชิมทุกอย่างเลยชิมทุกอย่างเลย ชิมผักด้วย
คืออะไรอ่ะ
ทอดมัน
ทอดมัน
ทอดมันชลบุรี
อ๋อทำไมเขาเรียกแจงลองอ่ะพี่
มันเป็นของขึ้นชื่อ
ไม้ละยี่สิบ เอาสอง เอาอันนี้สองไม้ แกงลองนะคะทุกคนร้อนร้อน เปล่าก่อน
อือ
ร้อน
<laughs>
อร่อยอร่อย
รสชาติมันเหมือนทอดมัน
รสชาติมันเหมือนทอดมัน
ใช่
เป็นไงอร่อยไหมคะ
เอ๊ะละไม้ อร่อยมาก
อร่อยมากนะ ผลไม้นี้น่ากินนะ
ผลไม้เนาะ
เขาคือผลไม้เคลือบน้ำตาล
ไม้แหละใช่ผลไม้แหละ ได้แล้วล่ะ นี่ ฮูลู แล้วนี่อะไร
หืม
อันนี้
อันนี้องุ่น
อ๋อองุ่น ที่มันเป็นข่าวอยู่ปะ ไทยรัฐแก๊สอะไรเนี่ย หวานไหม
อร่อย
เลิศ
เราเจอร้านไก่ทอดอีกแล้วทุกคน
น่าจะประมูล
เราเจอร้านไก่ทอดอีกแล้วนะคะไก่เยอะมากที่นี่นะ
สามล้านแล้วอะ
สามสี่ร้านแล้วเนาะที่เราเจอเนี่ย นี่ชาไทย
เหลือสี่ละ
เป๊ปซี่หมดแล้วชาไทยต้องเข้าแล้วแหละ
ยังไม่หมด
เอาไหมเอาไหมพี่เชาชาไทย
ไม่เอาดึก
กินกินไหมคะไม่กิน
ไม่ผ่านไปก่อน ตอนนี้ใครใจแข็ง
ทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้พี่เชารวมของกินให้เขาดูสิว่าเรากินกันเยอะขนาดไหน นี่
ก็ไม่เยอะนะ อย่างละไม้สองไม้อย่างละชิ้นสองชิ้น
แน่ใจ เฮ้ยอันนี้นะ ไหน ที่นี่นะคะ ของกินที่เยอะที่สุดก็จะมีเป็นแบบว่า นกกระทานะคะ นกกระทาหมุน ไก่ทอด แล้วก็ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอด สรุปคือก็คือ
หอยทอดเสียบไม่ได้
มีหลายๆร้านซ้ำกันนะ
หอยทอดเสียบไม้คืออะไร
ไหนหอยทอดเสียบไม้
หอยทอดเสียบไม้ นี่แหละ
หอยชุบแป้งทอด
อันนี้แปลก อันนี้แปลก
กิน
อยาก
<laughs>
นี่ไงนี่ไงลูกชิ้น
ไหนไหน
ใช่ไหมที่ลูกสามลูกอ่ะ
ไหนไหน ตอนนี้อยากได้ไอติมมากเลยไอติมถ้วย <laughs> ร้อนมากเลย
ไอติม
ยังไม่มี พูดเฉยๆกว่าเจอ <laughs> เดี๋ยวนะ
แล้วเราเลี้ยวไม่ได้แล้วตอนนี้ ไปก่อนก็ได้นะ
ตอนนี้เราเลี้ยวไปไหนไม่ได้นะทุกคนต้องเดินตรงอย่างเดียวนะ
เราเดินริมร้านไม่ต้องไป
คนเยอะมากนะ
เล่นตรงกลางเลย
เรา
ได้เห็นสองฝั่งนี่นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
หม้อแกง กลาง
กินไหมหม้อแกง
ปิดยัง อ๋อไม่กดปิด ปิดเนี่ย
เอาอะไรพี่เชา
ไปยังไงครับ
ยี่สิบห้าสี่ไม้ร้อย
หมู
ไปฆ่ามาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาตัวเป็นๆเลยพี่หมูเด้ง
หมูเด้งเหรอ
ไม่เหลือแล้วพี่ไม่ต้องไปเพราะมันอยู่บนเตาหนูหมดแล้วหมูเด้งอ่ะ
จีบหมู
อันนี้จีบอะไร
จีบหมู
ชิ้นใหญ่มากทุกคน
ลูกใหญ่มาก
คำเดียวจะหมดไหมพี่ว่า
หมด
เอาจริงดิ
สามลูกคำเดียวมาถึงสามลูก
ร้อนไหม คำเดียวนะ
ร้อน
อืม
แล้วน้ำจิ้มก็ไม่ใส่เลยนะ เป็นไงบ้าง
เต็มปาก อืม
ดีไหม
ดี
สุดยอด
อร่อยมาก อืม อร่อย อืม
อะไรนะ อ๋อเคี้ยวอยู่
ของกิน ไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยเนี่ย
วันจะหมดจะหมดไหมคืนเนี่ย
<laughs> เอ็นดูเสื้อหมูเด้ง
มาไวมากหมูเด้ง มาไกล
ไปที่ไหนก็จะเจอหมูเด้งนะคะทุกคน
เราจะเลี้ยวนี่ไหมน้องเลี้ยว ถ้าเราตรงไปก่อน จะเลี้ยวไหม เลี้ยวลง จะไปต่อ
ไปต่อพี่ให้สุด
อ้าว
เอาไปให้สุดค่ะ
ไปให้สุดนี่คือสุดนู่นเลยนะ
จริงปะ
ใช่
ไปตรงสุดตรงนั้นพออะ <laughs> ตรงนั้นพอ
ตรงไหน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่า
ร้อนมาก
<laughs> ไหนหันมาดูหน้าสิพี่ชอบ
แคบหมูไหมจ๊ะ
โอ้โห
หมูกระจกหมูติดมันหมูไร้มันเลยจ้าแวะได้นะจ๊ะ กรอบอร่อยเลยครับเข้ามาแวะเข้ามา
วันนี้รู้สึกว่าเดินแบบ สู้ชีวิตมากนะคะทุกคน <laughs> ฮะ ไหวไหมพี่ชาวไหวไหม
สู้ฮะ ใกล้แล้วฮะใกล้ใกล้สุดทางแล้ว
อ๋อนึกว่าเราใกล้จะเป็นลมแล้วฮะ
เราต้องตามล่าหาไอติม
หาไอติมไม่เจอทุกคนอยากกินไอติม
ก็ใส่ไป นี่อะไร
ไม่น่ารักอ่ะ
น้องไข่ น้องไข่ไง น้องขนมหน้าไข่ น่ารักดี
ไข่ซิง ไข่ซิง
ไข่ไข่สิ คืออะไรวะ
อยากกินไอติมมาทุกคน เห็นมีแต่เห็นมีคนถือไอติมมาแต่เราหาร้านไม่เจอสักที อยากกิน อยากกินอะไรเย็นๆ
ไอติม เย็นเย็น
ไอติมอยู่ไหนไอติมอยู่ไหน
ไปเรียบร้อย
ไหน
ไอติมอยู่ไหน ไอติมหมดแล้ว
กำลังใจในการเดินต่อ <laughs> พี่มาร์คตวน
เลี้ยวไปขนาดนั้น ว่าแล้ว ว่าแล้วเลี้ยวหายไปไหนต่อ เนตี้มาทันที
เฮ้ยอันนี้น่ารักนะ ของเล่น ไอติมใช่ไหมไอติม
อ่า
เจอแล้ว ได้แล้วไอติมทุกคน
อ่าถือให้นะ ไม่ถือนี้ไม่ถือนี้นะ
นะ
คอนเทนต์ตลอดลูกเดียว คำเดียว สุดยอด
อ๋อ
อะไรเอาเกือบปล่อยแล้ว ไปละเต้ โอ้ย
ชื่นใจ
นี่ไงติ ไอติมข้าวโพด
อะไรนะ
ไอติมข้าวโพด
ไอติมอะ
ไอติมอะไร
ไอติมไอ้นี่เรนโบว์ไม่ใช่ข้าวโพด
ไม่ไม่นี่ข้างหน้า
อ๋อไอติม ทีนี้ข้างหน้านี่มีแต่ร้านไอติมทุกคน นี่ไอติมข้าวโพด มีไอติมข้าวโพดด้วยนะทุกคน แต่ว่าของเริ่มหมดแล้ว เอาไว้คำเดียวดิ ได้ไอติมเข้าไป ค่อยมีแรงเดินต่อเลยทุกคน <laughs>
ข้ามไหมข้ามไปดู
อันนี้คืออะไรอะพี่ ลูกอะไรอะ
ลูกชก
ลูกชก
อ่านตาม เหมือนของคนใต้ อันนี้เรียกพังงา
ปีนะสามสิบปีออกลูกครั้งเดียวดูดิไปตัดมามดยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย
เออ
ตัดมาเมื่อวานเนี่ย มดยังขึ้นอยู่เลยอะไรเนี่ยหอยอร่อยจริงเว้ย
นี่
ลูก
ลูกชกนะคะทุกคนของดีจังหวัดพังงาชิมกัน
เออเป็นไงบ้าง
อืม
แก้วครับ
คล้ายๆลูกชิดแบบหนึบๆนะคะทุกคน ขออีกรอบ
น้ำเนี่ยน้ำน้ำอะไร ลูกชกน้ำใบเตย
กินแล้วชื่นใจหอมน้ำใบเตยนะคะอร่อยมาก ขอถ่ายไปลง YouTube
ได้ค่ะ เลือกนมได้หนึ่งรสนะคะแล้วก็ท็อปปิ้งฟรีสองอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไร
เลือกนมได้หนึ่งอย่างแล้วก็ท็อปปิ้งได้สองอย่างเฮ้ยท็อปปิ้งได้กี่อย่างนะ
ใช่ค่ะ
ท็อปปิ้งได้
ท็อปปิ้งฟรีสองอย่างอย่างต่อไปเป็นห้าบาท ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะได้แล้วนะคะตอนนี้ตักฟรีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จะไปไหน จิ้ม ใช่ทุกอย่างคือพี่ชาวเป็นคนผสม
เดี๋ยวนะ นี่
ได้กินไอติมแล้ว
สดชื่น
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก เดี๋ยวนะ วันนี้เราก็เดินเที่ยวงานกันจุใจแล้วนะคะทุกคน Ep นี้นะคะก็สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยว Ep หน้าบิวจะไปไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ของกินเต็มมือเลย